เนี่ยครับถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินลักษณะแบบนี้ต้องพากันวิ่งเข้ามาหลบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนี่เป็นภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับของเด็กโรงเรียนบ้านวาเล่ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก จุดนี้เนี่ยโรงเรียนเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนประมาณสัก800 เมตรครับขณะที่กำลังวิ่งไปยังจุดหลบภัยนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่นักเรียนจะต้องมีการซักซ้อมกันเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินโดยทางโรงเรียนเนี่ยมีการจัดให้เด็กนักเรียนได้ซ้อมแผนเผชิญเหตุการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับชุมชนกลุ่มน้อยทำให้นักเรียนต้องอพยพไปยังอาคารหลบภัยที่ทางโรงเรียนจัดทำไว้ซึ่งครูและก็นักเรียนนะครับจะสามารถใช้อาคารหลังนี้เป็นจุดหลบภัยในเบื้องต้นได้ก่อนที่ผู้ปกครองจะมารับกลับบ้านถ้าเกิดว่าสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรในลักษณะแบบนี้แล้วหลังจากหลบภัยแล้วผู้ปกครองก็จะสามารถมารับได้บริเวณจุดนี้นะครับ ซึ่งการซ้อมแผนเผชิญเหตุครั้งนี้เนี่ยก็มีขึ้นหลังจากสถานการณ์การสู้รบในฝั่งเมียนมาเนี่ยกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่ง ทำให้โรงเรียนหลายแห่งในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาต้องมีการจัดการซ้อมแผนเผชิญเหตุเตรียมรับมือหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น